สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเรื่องของคุณแตงโมขึ้นนะครับที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือก็คือเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ยนะครับแล้วก็ไฮโซปอในจ๊อบโรเบิร์ตแซนกระติก โดยเฉพาะคุณกระติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมด้วยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทัวร์ลงนะครับบอกว่าดูแลคุณแตงโมไม่ดี และมีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่าถึงพาคุณแตงโมไปล่องเรือนะครับ แน่นอนว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่มีคนหนึ่งครับที่ออกมา save คุณกระติกนะครับแล้วก็ยืนยันว่าวองวิงวอนสังคมว่าอย่าเพิ่งตัดสินคุณกระติก หากยังไม่มีหลักฐาน กระบวนการยุติธรรมยังไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าหาก คุณกระติกผิดจริงเนี่ยยินดีจะพาคุณกระติกเนี่ยไปพบตำรวจไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็เข้าคุกด้วยตนเอง นะครับก็คือคุณต้นตระการนะครับให้สัมภาษณ์กับทางเนชั่นออนไลน์นะครับ กระแสข่าวหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไม มีภาพนะครับทำไมมีภาพอยู่เคียงข้างกับคุณกระติก ได้กระติกผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยรวมถึงให้ความเห็นถึงกระแสสังคมที่พุ่งเป้าโจมตีกระติกอย่างรุนแรง นะครับ คุณต้นบอกว่า ตนเองเนี่ยไม่ได้เข้าข้างกระติกนะครับรู้จักกันนานพอๆกับที่รู้จักกับแตงโมนี่แหละเพราะว่าอยู่คริสตจักรเดียวกัน มีปัญหาอะไรปรับทุกข์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระติกรู้สึกเสียใจจริงๆมาร้องไห้กับตนบ่อยมากเนื่องจากผูกพันกับแตงโม เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในชีวิตแล้ว แต่เนื่องด้วยบุคลิกกระติกเป็นคนแข็งๆจะร้องไห้กับคนที่ไว้ใจด้วยเท่านั้น ซึ่งก็เหมือนกับแตงโม คุณต้นยังเล่าอีกนะครับว่ากระติกยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือเนี่ยเป็นอย่างที่ให้การกับตำรวจไปมันคืออุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ซึ่งตนเองก็ได้เตือนกระติกว่าให้พูดความจริงในสิ่งที่เห็นอะไรที่ไม่เห็นก็อย่าไปพูดและไม่อยากให้สังคมเนี่ยตัดสินไปก่อนด้วย หากกระบวนการยุติธรรมยังไม่เสร็จสิ้น ก่อนจะย้ำว่าหากกระติกเนี่ยทำผิดจริงตนเองจะเป็นคนเดินพาไปส่งตำรวจด้วยตนเองและยอมเป็นหมาโดยเชื่อว่ากระติกเนี่ยจะไม่หลบหนีครับ ส่วนกระแสข่าวที่ว่าตนเองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกระติกหรือไม่เนี่ยนะครับคุณต้นบอกว่ายืนยันไม่ได้เป็นอะไรกันแน่นอนเป็นแค่พี่น้อง ซึ่งทุกครั้งที่อยู่กับกระติกภรรยาก็รับทราบทุกครั้งและอีกเรื่องก็คือครอบครัวตนเองก็สนิทกับกระติก รวมถึงหากกระติกไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยยังนำอีสเตอร์เนี่ยมาให้ภรรยาตนเองเลี้ยงด้วย โดยตนเองไม่โกรธสำหรับเรื่องดังกล่าวนะครับพร้อมให้อภัยทุกคนและไม่กลัวทัวร์จะมาลงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ส่วนสภาพจิตใจของกระติกตอนนี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นแต่ยังคงต้องใช้เวลาพักใหญ่ ซึ่งที่ผ่านมาเองกระติกเสียใจและถูกกดดันหนักมากจนถึงขั้นคิดสั้น ซึ่งตนเองก็ให้กำลังใจไปและเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยว่าความจริงจะปรากฏในเร็ววันนี้ นี่นะครับคุณต้นบอกว่า สังคมอย่าเพิ่งไปตัดสินคุณกติกเพราะกติกเองก็เสียใจไม่แพ้กันและยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ บนเรือที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ หากกติกทำผิดจริงคุณต้นบอกว่ายินดีจะพาเดินไปส่งมอบตัวกับตำรวจเลยและยอมเป็นหมานะครับก็วิงวอนสังคมว่าอย่าเพิ่งว่าคุณกติกนี่เป็นการออกมาปกป้องนะครับคุณกติกจากคุณต้นซึ่งก็เป็นพี่ชายจริงๆแล้วทั้งคุณต้นคุณกติกคุณแตงโมเนี่ยก็อยู่คริสตจักรเดียวกันนะครับผ่านทุกข์ ผ่านสุขมาด้วยกันนะครับก็ ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ